ใบเซียมซีเป็นหนึ่งในวิธีการเสี่ยงทายที่มีรากฐานทางวัฒนธรรมและศาสนา โดยเฉพาะในพุทธศาสนาและลัทธิเต๋า ซึ่งถูกใช้ในการขอคำแนะนำหรือทำนายอนาคตในเรื่องต่างๆ สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การทำนายโชคชะตา วาสนาด้วยการเสี่ยงเซียมซี ถ้าทุกท่านที่ผ่านเข้ามาได้รับฟังและอยู่ในคลื่นแห่งบุญนี้ ขอให้ทุกท่านพิมพ์สิ่งที่ต้องการเปิดดวงมาในช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ ก่อนจะไปติดตามรับฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเลขเสริมดวงเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ความหมายตัวเลขในใบเซียมซี เลขบนใบเซียมซีเป็นตัวแทนของคำทำนายที่สอดคล้องกันในชุดคำทำนายที่จัดเตรียมไว้ โดยตัวเลขนี้ไม่ได้แค่เป็นตัวเลขธรรมดา แต่ยังแฝงด้วยความหมายเชิงสัญลักษณ์ หรือความเชื่อในทางโชคลาภ การตีความตัวเลข ตัวเลขแต่ละตัวในใบเซียมซีอาจสื่อถึงความหมายแตกต่างกัน เช่น เลขที่ขึ้นต้นด้วยหนึ่งอาจสื่อถึงการเริ่มต้นใหม่ หรือเลขที่ลงท้ายด้วยเก้าอาจหมายถึงความสำเร็จ หรือการเดินทางไปถึงเป้าหมาย การเชื่อมโยงกับคำทำนายเมื่อผู้เสี่ยงเซียมซีจับได้ใบใดใบหนึ่ง ตัวเลขที่ปรากฏอยู่บนใบจะถูกใช้เป็นกุญแจในการเปิดคำทำนายที่สอดคล้องกัน ซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ปัจจุบันหรืออนาคตของผู้เสี่ยงทาย คำทำนายในแต่ละความหมายจะเขียนด้วยข้อความที่สะท้อนถึงคำแนะนำหรือข้อควรระวังในด้านต่างๆ เช่น หากได้คำทำนายที่เป็นมงคล จะมีคำแนะนำให้ดำเนินชีวิตอย่างมั่นใจ แต่ถ้าคำทำนายเป็นลางไม่ดี อาจเตือนให้ระมัดระวังและแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาด แนวทางในการตีความ ยึดถือเพื่อเป็นกำลังใจ คำทำนายบนใบเซียมซีควรถูกมองว่าเป็นแนวทางให้กำลังใจ หรือเตือนสติในการดำเนินชีวิต ไม่ยึดติดจนเกินไป ตัวเลขและคำทำนายควรถูกมองในเชิงสัญลักษณ์ ไม่ใช่สิ่งที่ต้องยึดมั่นอย่างเคร่งครัด เชื่อมโยงกับความเชื่อส่วนตัว สำหรับบางคน ตัวเลขในใบเซียมซีอาจนำไปสู่การพิจารณาตัวเลขนำโชคในชีวิตประจำวัน เช่น เลขที่เกี่ยวข้องกับวันสำคัญ หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น การเสี่ยงเซียมซีในปัจจุบัน การเสี่ยงเซียมซีไม่ได้จำกัดอยู่ในการไปวัดหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น แต่ยังสามารถพบได้ในรูปแบบออนไลน์หรือแอปพลิเคชัน ซึ่งช่วยให้ผู้คนสามารถเข้าถึงและเสี่ยงทายได้ง่ายขึ้น แต่ความสำคัญยังคงอยู่ที่เจตนาและการให้คำทำนายเหล่านี้เป็นแนวทางในการพัฒนาตัวเองมากกว่าจะยึดถือเป็นข้อกำหนดของชีวิต สรุปแล้ว ตัวเลขในใบเซียมซีไม่เพียงแค่บ่งบอกถึงคำทำนายเฉพาะบุคคล แต่ยังเป็นสื่อกลางในการสะท้อนความเชื่อ และการให้คำแนะนำในการดำเนินชีวิตในแต่ละช่วงเวลา ความสำคัญไม่ได้อยู่ที่ตัวเลข แต่คือการนำคำทำนายมาใช้เป็นประโยชน์ในทางสร้างสรรค์และพัฒนาชีวิตให้ดียิ่งขึ้น ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นปีมะเส็ง ได้มีการเสี่ยงทายเสี่ยงเซียมซี และตีความหมายตามตัวเลขได้ดังนี้ เลขหนึ่ง ดีที่สุด ความหมายโดยรวมทุกสิ่งเริ่มต้นด้วยความสำเร็จ โชคดีมาก ความหวังเป็นจริง เรื่องของการงานก้าวหน้าและรุ่งเรือง ส่วนการเงินได้รับโชคลาภรายได้มั่นคง ความรักเจอคู่ที่เหมาะสม คนมีคู่จะรักใคร่กันดี ถามหาเรื่องสุขภาพ แข็งแรงไม่มีปัญหาใด เลขสองโดยรวมถือว่าดี ความหมายโดยรวมมีความสมดุลแต่ต้องอดทนและพยายาม การงานเริ่มต้นดีแต่ต้องรอผลลัพธ์ที่ชัดเจน ส่วนการเงินได้รับเงินในปริมาณที่เหมาะสม แต่ก็ต้องรู้จักการประหยัด ความรักคนโสดอาจต้องรอเวลาคู่รักต้องใช้ความเข้าใจกัน ส่วนสุขภาพระวังเรื่องอาหารและการพักผ่อน ความหมายของเลขสามถือว่าเป็นเลขที่ปานกลาง ความหมายโดยรวมมีอุปสรรคในระยะแรกแต่จะผ่านไปได้ การงานต้องพยายามและระมัดระวังข้อผิดพลาด เรื่องของการเงิน จะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับ ควรวางแผนในชีวิตให้ดี ความรักระวังการทะเลาะเบาะแว้ง ส่วนสุขภาพอาจมีปัญหาเล็กน้อยเช่นความเครียด เลขสี่ โดยรวมถือว่าดี ความสำเร็จอยู่ไม่ไกลแต่ต้องอดทน การงานมีความก้าวหน้าอย่างช้าๆ เรื่องของการเงินมีโอกาสได้รับโชคลาภจากการลงทุน ความรัก มีเกณฑ์พบรักที่ดีหรือปรับความเข้าใจกับคู่รัก ส่วนสุขภาพแข็งแรงแต่ควรออกกำลังกาย เลขห้าเป็นเลขกลางๆ ความหมายโดยรวม สถานการณ์ค่อนข้างนิ่ง ต้องรอจังหวะที่เหมาะสม เรื่องของการงานไม่มีปัญหาใหญ่แต่ต้องระวังความล่าช้า การเงินรายรับรายจ่ายสมดุลควรเก็บออม ความรัก ความสัมพันธ์ไม่คืบหน้าต้องพยายามเข้าใจกัน ส่วนสุขภาพไม่มีปัญหาแต่ควรดูแลตัวเองด้วย เลขหกโดยรวมถือว่าดีมาก มีโอกาสดีเข้ามาในชีวิต ความสำเร็จอยู่ใกล้ การงานได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ การเงินรายได้เพิ่มขึ้น มีโอกาสได้โชคลาภ ความรัก ความรักราบรื่น คนโสดมีโอกาสเจอคู่แท้ สุขภาพแข็งแรงดีไม่มีปัญหา เลขเจ็ดถือว่าปานกลาง มีปัญหาที่ต้องแก้ไขแต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ การงานต้องพยายามและมีสติ การเงินระวังรายจ่ายฟุ่มเฟือย ความรักระวังความเข้าใจผิดหรือการทะเลาะ สุขภาพควรระวังการเจ็บป่วยเล็กน้อย เลขแปดเป็นเลขที่ดี ความหมายโดยรวมสิ่งที่ทำอยู่จะเริ่มเห็นผล มีความมั่นคง การงานราบรื่นและมีโอกาสดีเข้ามา การเงินรายได้ดีขึ้น มีโชคลาภเล็กน้อย ความรัก คนโสดมีเกณฑ์เจอคนที่ดี คู่รักมีความสุข สุขภาพแข็งแรงไม่มีปัญหา เลขเก้าคือดีที่สุด ความหมายโดยรวมโชคลาภและความสำเร็จจะมาถึงเร็วๆนี้ การงานได้รับโอกาสใหม่ๆหรือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ การเงินมีลาภลอยเงินทองมั่งคั่ง ความรักพบความสำเร็จในความรัก สุขภาพ สุขภาพดีเยี่ยม เลขสิบ ความหมายโดยรวมดีมาก สิ่งที่มุ่งหวังจะสำเร็จสมบูรณ์ การงานรุ่งเรืองและมั่นคง การเงินโชคลาภเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ความรัก ความสัมพันธ์แนบแน่นและมีความสุข สุขภาพแข็งแรงดี เลขสิบเอ็ด ความหมายโดยรวมถือว่าปานกลาง มีโอกาสดีแต่ต้องพยายามอย่างหนัก อาจเจออุปสรรค การงานมีความล่าช้าหรืออุปสรรค แต่ผลลัพธ์จะออกมาดี การเงินรายได้ปานกลางต้องประหยัด ความรักต้องใช้ความอดทนในการรักษาความสัมพันธ์ สุขภาพ ระวังปัญหาสุขภาพเล็กๆน้อยๆ เช่นความเครียด เลขสิบสอง ความหมายโดยรวมถือว่าดี เรื่องดีๆจะมาถึง แต่ต้องมีสติในการตัดสินใจ การงานความสำเร็จอยู่ใกล้ แต่ต้องอาศัยความร่วมมือ การเงินมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆ ความรัก คนโสดอาจพบคนที่น่าสนใจ คู่รักจะมีความเข้าใจกันดี สุขภาพ สุขภาพแข็งแรงแต่ควรระวังเรื่องอาหารการกิน เลขสิบสาม ความหมายโดยรวมถือว่าปานกลาง อาจเจออุปสรรคหรือปัญหา แต่จะผ่านไปได้ด้วยความพยายาม การงานระวังความผิดพลาดหรือความเข้าใจผิด เรื่องของการเงิน ควรวางแผนการเงินให้รัดกุม ความรักอาจเกิดความไม่เข้าใจกันต้องสื่อสารอย่างชัดเจน สุขภาพระวังอาการปวดเมื่อย เลขสิบสี่ ความหมายโดยรวมถือว่าดี สิ่งที่หวังไว้เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง แต่ยังต้องอดทน การงานมีความก้าวหน้าในระยะยาว การเงินรายได้เพิ่มขึ้นอย่างช้าๆ ความรักมีเกณฑ์พบรักใหม่หรือความรักที่มั่นคง สุขภาพแข็งแรงไม่มีปัญหาใหญ่ เลขสิบห้าถือว่าดีมาก ความหมายโดยรวมสิ่งดีๆกำลังมา อุปสรรคจะหมดไป การงานโดดเด่นและได้รับการสนับสนุน การเงินมีเรื่องของโชคลาภและความมั่งคั่งกำลังมา ความรักพบความสุขในความสัมพันธ์หรือเจอคู่ที่เหมาะสม สุขภาพแข็งแรงดีไม่มีเรื่องให้กังวล เลขสิบหกถือว่าดี ความหมายโดยรวมโชคชะตาเริ่มเปลี่ยนไปในทางที่ดี สิ่งที่ทำจะเริ่มเห็นผล การงานราบรื่นและมีความก้าวหน้า การเงินมีโอกาสดีในเรื่องการลงทุน ความรักมั่นคงและเข้าใจกันได้ดี สุขภาพแข็งแรงดี เลขสิบเจ็ด โดยรวมถือว่าปานกลาง มีความหมายไม่แน่นอนในชีวิต ต้องพยายามสร้างสมดุล การงานระวังความขัดแย้งในที่ทำงาน การเงินมีรายจ่ายมากกว่ารายรับควรประหยัด ความรักอาจเกิดจากความไม่เข้าใจหรือการทะเลาะเบาะแว้ง สุขภาพระวังเรื่องความดันโลหิตหรืออาการปวดศีรษะ เลขสิบแปดถือว่าเป็นเลขดีมาก ความหมายโดยรวมสิ่งดีๆกำลังเกิดขึ้นในชีวิต คุณจะพบความสุขและความสำเร็จ การงานมีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงาน การเงินมีโชคลาภและรายได้มั่นคง ความรัก คนโสดมีโอกาสพบรักแท้ คู่รักจะมีความสุข สุขภาพ สุขภาพดีไม่มีเรื่องให้น่ากังวล เลขสิบเก้าถือว่าดีที่สุด ความหมายโดยรวมทุกสิ่งที่หวังไว้จะสำเร็จดังหวัง เรื่องของการงานจะก้าวหน้าอย่างรวดเร็วได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ การเงินมีโอกาสได้รับโชคลาภและความมั่งคั่ง ความรัก ความรักสมหวังและมีความสุขมาก สุขภาพแข็งแรง เลขยี่สิบถือว่าปานกลาง ความหมายโดยรวมสิ่งที่ทำอยู่ต้องใช้เวลา แต่จะสำเร็จในที่สุด การงานมีความท้าทายที่ต้องอดทนและพยายาม การเงินรายได้ดีขึ้นแต่ต้องจัดการการเงินให้รอบคอบ ความรัก คนโสดอาจต้องรอเวลาที่เหมาะสม คนมีคู่ควรหลีกเลี่ยงการทะเลาะ สุขภาพ ระวังอาการปวดเมื่อยหรือโรคทางเดินอาหาร เลขยี่สิบเอ็ดถือว่าปานกลาง ความหมายโดยรวมการเริ่มต้นอาจมีอุปสรรค แต่ถ้าขยันและอดทนจะประสบความสำเร็จ การงานต้องพยายามและใช้ความรอบคอบในการทำงาน การเงินรายได้ไม่มากต้องระวังการใช้จ่าย ความรักอาจเกิดปัญหาเล็กน้อยต้องสื่อสารกันให้มาก สุขภาพระวังความเหนื่อยล้าหรืออาการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆ เลขยี่สิบสองดี ความหมายโดยรวมสถานการณ์จะดีขึ้น มีโอกาสสำเร็จในสิ่งที่ทำ การงานได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้าง การเงินมีรายได้ดีขึ้น และอาจจะได้รับโชคลาภเล็กน้อย ความรัก ความรักราบรื่น คนโสดมีโอกาสเจอคนดี สุขภาพแข็งแรงแต่ควรดูแลตัวเองให้ดี เลขยี่สิบสามถือว่าดีมาก ความหมายโดยรวม สิ่งที่หวังไว้ใกล้จะสำเร็จ มีโอกาสดีเข้ามาในชีวิต การงานมีความก้าวหน้าและมั่นคง การเงินมีโชคลาภหรือรายได้พิเศษ ความรัก ความรักจะสมหวังและมีความสุข สุขภาพไม่มีปัญหา สุขภาพแข็งแรงดี เลขยี่สิบสี่ถือว่าดีที่สุด ความหมายโดยรวม ทุกสิ่งจะประสบความสำเร็จ ความโชคดีอยู่ข้างคุณ การงานโดดเด่นเป็นที่ยอมรับ การเงินมีโชคใหญ่หรือรายได้เพิ่มมากขึ้น ความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบรักแท้ คู่รักมีความสุขมาก สุขภาพแข็งแรงดี เลขที่ยี่สิบห้า ปานกลาง ความหมายโดยรวมมีอุปสรรคเล็กน้อย ต้องใช้ความอดทนและความพยายาม การงานควรระวังความผิดพลาดในงาน การเงินรายจ่ายมากกว่ารายรับ ต้องวางแผนการเงินให้ดี ความรัก ระวังปัญหาการสื่อสารกับคนรัก สุขภาพระวังอาการเจ็บป่วยที่เกิดจากความเครียด เลขยี่สิบหกถือว่าดี ความหมายโดยรวม สถานการณ์จะเริ่มดีขึ้น มีโอกาสสำเร็จในสิ่งที่ทำ การงานความสำเร็จเริ่มใกล้เข้ามา การเงินรายได้ดีขึ้น มีโชคเล็กน้อย ความรักความสัมพันธ์ดีขึ้น คนโสดมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ สุขภาพควรใส่ใจสุขภาพจิตและพักผ่อนให้เพียงพอ เลขยี่สิบเจ็ดถือว่าดี ความหมายโดยรวม โชคชะตาดีขึ้นเรื่อยๆ มีคนช่วยเหลือ การงานมีโอกาสเติบโตและพัฒนาต่อเนื่อง การเงินได้โชคลาภจากการทำงานหรือการช่วยเหลือผู้อื่น ความรัก คนโสดมีโอกาสพบรักจากงานหรือกิจกรรมที่ทำร่วมกัน สุขภาพ ถือว่าสุขภาพดี เลขยี่สิบแปดดีที่สุด ความหมายโดยรวม ความสำเร็จและความโชคดีจะมาถึงอย่างแน่นอน การงานมีโอกาสเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับความสำเร็จครั้งใหญ่ การเงินมีโชคลาภรายได้มั่งคั่ง ความรัก คนโสดพบรักแท้คู่รักจะมีข่าวดี สุขภาพ สุขภาพแข็งแรงดี เลขยี่สิบเก้าถือว่าปานกลาง ความหมายโดยรวม ต้องระมัดระวังและใช้สติในทุกการตัดสินใจ การงานมีความกดดันในงานแต่จะผ่านไปได้ดี การเงินรายจ่ายมากขึ้นต้องวางแผนอย่างดี ความรักความสัมพันธ์มีความตึงเครียด ต้องใช้ความเข้าใจเป็นอย่างมาก สุขภาพ ระวังอาการปวดหัวหรือความเครียดสะสม เลขสามสิบถือว่าดี ความหมายโดยรวมมีความก้าวหน้าและมีโอกาสสำเร็จในสิ่งที่ทำ การงานได้รับความสนับสนุนจากคนรอบข้าง การเงินมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการทำงานหนัก ความรัก คนโสดมีโอกาสพบคนที่เหมาะสม คู่รักจะมีความเข้าใจกันมากขึ้น สุขภาพ สุขภาพดีแต่ควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เลขสามเอ็ดปานกลาง ด้านความสำเร็จ เลขนี้มักสื่อถึงความสำเร็จที่ต้องพยายามและฝ่าฟันอุปสรรค ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะได้สิ่งที่ต้องการ แต่หากมีความมุ่งมั่นและอดทนจะสามารถก้าวผ่านปัญหาไปได้ การงานต้องอดทนและรอเวลา การงานอาจมีความล่าช้าหรือมีปัญหาให้แก้ไข แต่สุดท้ายจะคลี่คลายได้รับผลดี การเงิน การเงินอาจมีความติดขัดในช่วงต้น ต้องจัดการอย่างประหยัดและรอบคอบ หากมีหนี้สินจะสามารถปลดเปลื้องได้เมื่อถึงเวลา แต่ต้องใช้ความพยายามในการแก้ปัญหา ความรัก สำหรับคนโสดอาจยังไม่เจอคู่แท้ในช่วงนี้ คนมีคู่อาจมีปัญหาหรือความไม่เข้าใจกันบ้าง แต่สามารถปรับตัวและแก้ไขได้ สุขภาพ สุขภาพโดยรวมถือว่าไม่เลวร้าย แต่ควรระวังโรคเกี่ยวกับความเครียดหรือความวิตกกังวล หากเจ็บป่วยจะค่อยๆฟื้นตัวและจะดีขึ้นตามลำดับ ความหมายตัวเลขในใบเซียมซีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เกี่ยวกับวันเกิด ความหมายอาจแตกต่างกันไปตามแหล่งที่มาและวัดที่คุณเสี่ยงเซียมซี คำทำนายควรใช้เป็นแนวทางเพื่อปรับปรุงตนเองและดำเนินชีวิตด้วยความรอบคอบ มากกว่าจะยึดติดอย่างเคร่งครัด ขอขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ติดตามฟังคลิปนี้จนจบ ฝากกดติดตามช่องเลขเสริมดวงเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ